สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์
วันนี้นะครับถ้าคุณจะสร้างทีมงานของคุณให้แข็งแกร่งนะครับผมกำลังพูดถึงธุรกิจของคุณองค์กรของคุณ คุณอาจจะมีธุรกิจของคุณ sizing ตั้งแต่พนักงานน้อยกว่า สิบ คน น้อยกว่าร้อยคน หรืออาจจะร้อยคนขึ้นไปนะครับ ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นเรื่องที่ห้ามตกหล่นไปเลยแหละครับผมถ้าคุณอยากจะสร้างธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาวครับ วันนี้นะฮะเราจะมาตั้งคำถามกันครับด้วยความที่กระแสของหนังสือ Netflix นะฮะอ่าถ้าใครเคยได้อ่านนะครับเล่มสีแดงๆนะครับผมที่เขาพูดถึงเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะฮะต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์นี้นะครับเป็นคอนเซปต์ที่เราอาจจะถกแล้วก็เถียงแล้วก็ถามกันมานานแสนนานนะครับว่าสรุปเนี่ยนะครับดูแลกันแบบหยวนๆไปครอบครัวนะฮะหรือว่าเราดูแลกันแบบข้นๆดีนะครับงั้นในโจทย์วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาคุยกันว่าสร้างทีมแบบครอบครัวหรือเราจะสร้างทีมแบบนักกีฬาทีมชาติดีกันครับอ่านะครับผมหัวข้อน่าสนใจมากๆนะฮะผมบอกเลยว่าเรามาดูกันดีกว่าครับคือต้องบอกก่อนว่าทั้งการสร้างธุรกิจแบบครอบครัวนะฮะหรือว่าสร้างทีมแบบครอบครัวสร้างวัฒนธรรมแบบครอบครัวมันมีข้อดีอย่างและมันมีข้อเสียอย่างนะครับและรวมไปถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบเหมือนนักกีฬาเนี่ยก็มีข้อดีอีกอย่างและก็มีข้อเสียอีกอย่างครับคำถามแรกก่อนเลยครับที่สำคัญกว่าทุกสิ่งอื่นใดเลยคือองค์กรที่คุณกำลังสร้างนั้นถูกสร้างมาเพื่ออะไรครับองค์กรที่คุณกำลังสร้างเป็นองค์กรประเภทไหนองค์กรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลากหลายระดับจริงไหมครับถ้าวันนี้ทีมของคุณมันคือสมมุตินะฮะมันคือทีมตีแบตเล็กๆที่คุณไม่ได้เอาไปแข่งระดับโลกแต่คุณต้องการสร้างสัมพันธไมตรีมันเป็นองค์กรหรือเป็นสมาคมที่คุณจะทำแบบนั้นแน่นอนครับคุณก็สามารถดีไซน์ได้ว่าอะไรคือองค์กรที่คุณจะเป็นนะฮะถ้าคุณสร้างธุรกิจแม้แต่คุณสร้างองค์กรธุรกิจของคุณเองนะครับมันอาจจะออกมาในรูปแบบการทำธุรกิจแบบครอบครัวหรือคุณอยากจะออกแบบมาในรูปแบบของการสร้างธุรกิจแบบมีการแข่งขันกันนะครับคุณก็ต้องตีโจทย์ให้แตกว่าวัฒนธรรมองค์กรของคุณเนี่ยคุณจะเลือกใช้แบบไหนนะครับและอย่างที่ผมบอกตอนต้นคือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะงั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่าก่อนที่คุณจะเลือกปักธงเนี่ยว่าเออจะไปในทิศทางไหนดีมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยผมอยาก pre-frame นิดนึงนะครับหรือเกริ่นนำนิดนึงว่าไอเดียหรือคอนเซปต์ตรงนี้นะครับมาจาก Netflix นะครับผมผู้บริหารของ Netflix นะครับได้เอ่ยถึงคอนเซปต์นี้มานะครับว่าการบริหารทีมที่ดีเนี่ยในมุมของการสร้างธุรกิจเนี่ยคือการสร้างองค์กรที่มีผู้เล่นในองค์กรเสมือนนักกีฬาครับ อ่าอันนี้ผมพูดมาใน context ของ Netflix ก่อนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบที่ หนึ่ง ก่อน เป็น information ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ซึ่งอยากให้เข้าใจก่อนครับว่าเวลาเราพูดถึง Netflix เนี่ย เรากำลังพูดถึง company ที่เขาอยู่ในระดับ international level แล้วก็มีความเป็น western สูง ทีนี้ครับ เราต้องเข้าใจลึกกว่านี้นิดนึงว่า background จริงๆนะครับของแต่ละชาติเนี่ยมันมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ มันจะมีโมเดลนะครับที่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีนะครับ Hofstede Theory นะครับเขาพูดถึง ห้า dimension หรือ ห้า มิตินะครับที่แต่ละประเทศเนี่ยจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน ห้า มิตินี้มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางประเทศจะมีเขาเรียกว่าความ collective สูงนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นเกาะเป็นกลุ่มนะครับ อย่างคนโซนเอเชียจะเป็นโซนนั้น ในขณะที่โซน Western เนี่ยจะมี individualism สูงนะครับ นั่นหมายความว่าทำอะไรเขาเน้นตัวเองเป็นหลักก่อนนะฮะเขาเอาตัวเองรอดได้เขา happy ฉันไม่ต้องยุ่งกับคนเยอะเขาก็มีความสุขได้ นั่นก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่ง อันนี้เป็นแค่หนึ่งขาใน ห้า dimension นะครับ มันยังมี dimension อื่นๆอีกนะครับ เช่นเรื่องของ gap ของ seniority อย่างเอเชียเนี่ยเป็นไง คนแก่ คนที่มีอายุเยอะนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยดูมี power ดูมีความน่าเกรงขาม ต้องมีความเกรงใจนะครับ ระบบ seniority แบบนี้มันจะมีสูงในเอเชีย ในขณะที่ทาง western ปุ๊บ เอ้ย ไอ้สกอร์ตรงเนี้ยที่เขาทำ research มาเนี่ยมันน้อยมาก พอคะแนนตรงนี้มันน้อยมาก มันก็ทำให้คนไม่ว่าจะอายุน้อยอายุเยอะทุกคนแบบว่าไม่ได้มี gap generation ในเรื่องของ seniority สูงเท่ากับฝั่งเอเชียนะครับ ไอ้ทฤษฎีเนี้ยที่ผมกำลังพูดถึงมันบ่งบอกถึงพฤติกรรมของคน มันบ่งบอกถึงทุกๆอย่างที่จะสร้างขึ้นมาให้ flow ไปตามธรรมชาติของคนในพื้นที่นั้นๆนะครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าอย่างโฆษณา ไนกี้เนี่ยถ้าทำวิ่งนะครับเป็นใส่รองเท้าวิ่งในเอเชีย จะกลายเป็นวิ่ง แล้วก็วิ่งแข่งกันจ้า หมายความว่าอะไร เออ ก็เขารู้ว่าคนในโซนเอเชียมันชอบเปรียบเทียบกับคนรอบข้าง มันสนใจอะไรแบบเป็น เป็นหมู่ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคณะนะครับ มันเลยสร้าง movement ตรงนั้นให้เกิดการกระตุ้นนะครับ จริงๆ มันเป็นกลไกในจิตวิทยาที่มันถูกสร้างมาในระดับวัฒนธรรมเนาะนะครับว่ามันคือ value หรือค่านิยมอย่างหนึ่งที่เราทำอะไรแล้วก็แคร์สายตาชาวบ้านอะเอาว่าง่ายๆนะครับ อ่ะดังนั้นโฆษณา ไนกี้ที่น่าสนใจคือเวลาเขาปล่อย launch ออกมาเนี่ยเขาศึกษาพฤติกรรมคนใช่ไหม เขาเข้าใจเรื่อง Hofstede Theory ตรงเนี้ย เวลาวิ่งกลายเป็นวิ่ง คนใส่รองเท้ายี่ห้ออื่นเนี่ยวิ่งช้าๆ พอใส่ไนกี้ปุ๊บวิ่งเร็ววิ่งแซงคนอื่นวิ่งชนะ เป็นไง กูที่หนึ่งกูแตกต่างจากคนอื่นกูโดดเด่น นี่คือโฆษณานะครับ ไม่มี text เยอะไม่ต้องอ่านเยอะ เป็น emotional ซะเยอะ ในขณะที่ฝั่ง Western ครับโฆษณา ไนกี้เหมือนกัน แต่กลายเป็นวิ่งอยู่คนเดียว วิ่งแบบกูไม่สนใจใครนี่คือโลกส่วนตัวของกู แล้วก็มี text pop up ขึ้นมาบอกว่าใส่แล้วนุ่มอย่างนี้นะครับ เนื้อรองเท้าเป็นแบบนี้นะครับ มีเท็กซ์ให้อ่าน ให้คุณคิดอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องสนใจคนรอบข้าง ปลดปล่อยตัวคุณในแบบของคุณในวิถีของคุณ เป็นไงครับ แค่โฆษณาเองมันยังสร้างอะไรอะความเข้าใจในกลไกของพื้นฐานของมนุษย์ในแต่ละภาคพื้นที่ในแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยมาพูดใน context ที่เอออาจจะฟังดูไม่ได้อวยไปทาง Netflix ซะทีเดียวนะครับ ว่าต้องทำเป็นองค์กรที่แข่งขันแบบนั้น เพราะอะไรครับ เพราะวัฒนธรรมอาจจะแตกต่างกัน อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ฟังทุกท่านลองฟังและลองเลือกประยุกต์ใช้ดูครับ เพราะถ้าการที่คุณเลือกองค์กรของคุณเป็นองค์กรแห่งการแข่งขันนะครับ คุณเลือกแล้วว่าเป็นองค์กรแห่งความสำเร็จนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับเนาะว่าถ้ามันเป็นธุรกิจนะผมใช้คำว่าถ้ามันเป็นธุรกิจ เราคงเลี่ยงไม่ได้ว่ามันอยู่ในสนามสงครามของการแข่งขันตลอดเวลานะครับ เราช้าคู่แข่งเร็วกว่าเรา เราก็เสียผลประโยชน์ทางธุรกิจไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เราครับว่าจะเลือกดีไซน์ยังไง เอาล่ะนะครับ ถ้าคุณสร้างองค์กรแบบเอ่อนักกีฬามันเป็นยังไงอะแน่นอนครับอย่างแรกก่อนเลย เราไม่มานั่งโอกัน เราไม่มานั่งโอเอนะครับ แล้วก็คอย cheer up กันนะครับ เราไม่ทำแบบนั้นกับคนที่ไม่ perform นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเราคัดกรองนักกีฬามา คุณ performance ไม่ผ่านเนี่ย มันจบตั้งแต่รอบแรกแล้วว่าคุณไม่ผ่าน tier คุณไม่ขยันซ้อมเนี่ย คุณโดนไล่ออกตั้งแต่แรกแล้ว แม้แต่คุณเป็น player หลัก ถ้าคุณเล่นไม่ดี คุณยังต้องมีตัวสำรองเตรียมขึ้นมาแทนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจริงจัง ฟันฉวบซ้ายขวาเด็ดขาดครับ คุณก็จะมีองค์กรแต่องค์กรเขาเรียกว่าทีมงานเกรด A อ่ะ เออ แล้วนึกภาพดูสิครับว่าทีมงานเกรด A เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็มีแต่คนเก่งๆนะครับ เราไว้ใจแล้วเราสบายใจกันได้ คุณโยนลูกบอลของคุณไปที่ตำแหน่งนั้น เรารู้ว่าคนคนนั้นจะรับผิดชอบมันได้ดี เพราะคนคนนั้นมืออาชีพเรื่องนั้น เรารู้ว่าถ้าบอลถูกส่งถึงเรา เราก็รับผิดชอบมันอย่างมืออาชีพ เราไม่ได้มีมือสมัครเล่นเข้ามาเล่นด้วยกัน อ่า เป็นไงครับ ดังนั้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าธุรกิจให้ความโฟกัสกับ player ที่อยู่ใน top tier เท่านั้น ก็ต้องยอมรับครับว่าสโมสรที่เก่งๆเนี่ย ก็เกิดจากการที่มี player ระดับเทพๆเนี่ยมาอยู่รวมตัวกัน แต่ก็ไม่ใช่แค่เทพอย่างเดียวนะครับ ต้องเป็นคนที่เทพ อ่า เทพในที่นี้หมายถึงสร้าง performance ให้กับบริษัทได้ดีนะครับ สร้าง performance ให้กับองค์กรได้ดี แต่เทพอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ มันต้องมีการเทพที่มีค่านิยมที่คล้ายคลึงกัน หมายความว่าอะไรครับ ถ้าองค์กรเราให้ค่านิยมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเร็ว ปรับตัวเร็ว innovative ใช่ไหมฮะ คนในองค์กรที่เราจะกรองเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่ในตอนสร้างระบบ เอช อาร์ หรือแม้แต่การวางกลยุทธ์ของบริษัทเนี่ย เราต้องวาง mission vision และ core value หรือว่าแก่นของบริษัทให้ชัดละ เพราะถ้าเราเริ่มที่ติดกระดุมเม็ดนั้นแรกชัดเนี่ย เป็นไงฮะ เวลาเราจ้างใครเข้ามาเนี่ยนะครับ เอช อาร์ เองก็จะมีชุดคำถามที่สกรีน มันจะเหมือนเป็นตัวฟิลเตอร์ เหมือนตัวกรองน้ำอะที่เราจะปล่อยให้เฉพาะแร่ธาตุดีๆเข้ามานะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าตัวกรองเราแบบที่ยิบยิบใช่ไหม มันก็จะมีแต่เขาเรียกว่าคนคุณภาพ top top เข้ามา และแน่นอนครับการดูแลคนคุณภาพ top ๆเข้ามา ก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่า ทุนทรัพย์ใช่ไหมครับ ต้องอาศัยการลงทุนกับคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับอย่างเขาบอกว่าที่ Google เนี่ยนะฮะพนักงานระดับ top ๆเนี่ยนะฮะเข้าไปเนี่ยมีรถรับส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนด้วย นะครับดังนั้นมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะว่าถ้าเราอยากสร้างองค์กรให้แข็งแกร่ง รวมแต่ best player จริงๆ เป็น dream team จริงๆ ผมว่านั่นก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญครับ คือการเลือกคนที่คุณภาพสูงเข้ามายอมจ่ายสูงกว่า ดูแลเขาดีกว่า แต่สุดท้ายครับ เราจะได้ทีมงานแบบระดับ top ระดับ world class นะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นหนึ่งคอนเซปต์นะครับที่ Netflix ใช้และให้ความสำคัญครับ คือการเลือกคนที่คุณภาพดีงั้นในมุมของการสร้างคนหรือในกลุ่มมุมของการสร้างวัฒนธรรมเนาะฮะ มันมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นจากการที่เอาใครก็ได้มายำรวมๆกัน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆสร้างให้เป็นคนคนนั้น แต่มันคือการกรองมาตั้งแต่แรกแล้วครับ ก่อนที่จะให้ใครเดินเข้ามาในองค์กรของคุณ เราคัดแบบพรีเมียม เราคัดแบบมืออาชีพนะฮะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้องค์กรเติบโตได้เร็ว move on ได้เร็ว ใครไม่ perform ก็จะโดนเขี่ยออกได้รวดเร็วเช่นกันนะครับ งั้นข้อดีของมันคืออะไรครับ เติบโตอย่างรวดเร็ว เกิดการแข่งขันทุกคนอยากพัฒนามี growth mindset ตลอด ว่าง่ายๆ performance ดีแน่นอนครับ และอีกมุมหนึ่งครับที่อาจจะเป็นข้อเสียก็คือ มันอาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึงนะครับ คือมันชวบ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 แต่เอาจริงๆมันคือธุรกิจนะเนาะ ดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่โหดร้ายหรอกครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ได้ครับ ถ้าเราอยากจะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตในระยะยาว เหมือนที่เขาบอกกันนะครับว่าถ้าเราเอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นเราขาดนะฮะ อ่า คุณก็ต้องลองมองกลับมาที่องค์กรของคุณแล้วเออทุกวันนี้นะ เราเป็นแบบนั้นไหมเราเด็ดขาดไหม เราชัดเจนไหม วันนี้เราจะเอาทีมชาติไทยไปเตะแข่งฟุตบอลกับบอลโลกเนี่ย เราคงไม่ได้บอกเออคนนี้เป็นญาติเราคนนี้เป็นเพื่อนเราเอาขึ้นมาเล่นหน่อยเอ้ยคนนี้นิสัยดีคนนี้จงรักภักดีกับองค์กรเอาขึ้นมาเตะบอลในบอลชาติหน่อยนะครับเอาขึ้นมาเตะได้ครับถ้าเกมนั้นไม่แข่งและไม่ได้กะจะเอาถ้วยถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเรามองในเรื่องของ performance ผมเชื่อครับว่า mindset แบบนี้ในการหา quality A player ชัดเจนกรองให้ชัดนะครับ ก็จะช่วยครับให้คุณสร้างผลลัพธ์ขององค์กรได้อย่างดีเยี่ยมครับ ทีนี้มาดูในมุมครอบครัวครับต้องบอกว่าในวัฒนธรรมไทยแม้แต่ในระบบราชการ หรือแม้แต่ระบบการเติบโตมาในธุรกิจในประเทศไทยส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยนะครับเราเลี้ยงดูกันแบบครอบครัวใครที่อยู่กันมานานในองค์กร สามสิบสี่สิบ ปีไม่ perform ก็ยังเก็บไว้นะครับผมเป็นไงฮะคือเรามีความเกรงใจกันนะครับและนี่คือวัฒนธรรมอ่ะผมต้องบอกก่อนว่านี่คือวัฒนธรรมคนไทยมีความหยวนหยวนกันคนไทยมีความยืดหยุ่นกันนั้นองค์กรที่มันเป็นองค์กรไทยจ๋าๆเลยนะครับ culture บางอย่างมันจะมีความ feminine สูง นะครับมันจะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันสูงมันจะเกรงใจ เกรงใจเกรงใจซึ่งนี่แหละครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันนะฮะเอาเรามาดูข้อดีก่อนมาดูข้อดีก่อนครับข้อดีคืออะไรครับคนรักคน loyalty อยู่เนี่ยก็ไม่อยากไปไหนละนะครับ เพราะรักกันผูกพันกัน เวลาจะช่วยงานนอกเหนืองานตัวเอง ทุกคนยินดีครับ เพราะว่าเข้าใจกันอยากสนับสนุนกัน นะครับมันจะมีความอบอุ่นบางอย่างครับที่เราสามารถมี experience ได้ว่าเฮ้ยบางทีเพื่อนร่วมงานอ่ะ ก็เหมือนพี่น้องหนึ่งคนเลย นะครับ ซึ่งถ้าบรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อะ bonding หรือ connection เนี่ยครับมันจะซิงก์กันในระดับได้ลึกกว่า มันจะมีการเติมเต็มในมิติของความสัมพันธ์ได้มากกว่าด้วยนะครับเพราะมันใกล้ชิดกันมันอุ่นใจ คุณอาจจะ happy กับคนที่ครอบครัวคุณจริงๆ แล้วคุณก็อาจจะ happy จริงๆกับคนในครอบครัวในธุรกิจของคุณด้วย นะครับอย่างไรก็ตามครับในความอบอุ่นในความสบายใจใน comfort zone แล้วก็ความ กลมเกลียวกันในพื้นที่นี้นะครับมันก็อาจจะนำพามาสู่หายนะได้เช่นกันถ้าคุณสุดโต่งไปทางสร้างองค์กรแบบครอบครัวครับหนึ่งเลยครับความไม่ยุติธรรมจะเกิดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะมันจะเริ่มใช้อารมณ์เยอะขึ้นมันจะเริ่ม unbalance เกี่ยวกับเรื่องของผลงานแต่เราจะ weight ไปที่ความสัมพันธ์ นะครับหลายๆครั้งหลายๆคนมีธุรกิจคุณมีทายาทคุณรู้แหละว่าแต่ละคนนั้นอาจจะไม่ใช่ talent ที่เหมาะเลยแหละมาบริหาร แต่เพราะคุณรักเขาเพราะคุณใส่ใจเขาแล้วคุณก็หวังดีซะเหลือเกินที่อยากจะให้เขาเติบโต คุณเลยจับเขามาอยู่ในเกมที่คุณอยากจะให้เขาอยู่ ทีนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าถ้า คนคนนั้นไม่ perform อะไรเกิดขึ้นครับ คุณจะไม่ได้เสียแค่คนรักของคุณที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในธุรกิจครับคุณอาจจะเสียทรัพยากรมากมายไม่ว่าตั้งแต่การหาคนเข้าใหม่ หรือการจ้างออกหรือ performance ที่กำลังเกิดขึ้นและไม่มีประสิทธิภาพและเงินที่คุณกำลังต้องจ่ายต่อไปอย่าง ไร้ประโยชน์ ดังนั้นนะครับผม มันมีข้อดีข้อเสียจริงๆนะครับ ผมเลยอยากจะบอกตรงนี้และสรุปในประเด็นตรงนี้ว่า มันเหมือนการสร้างองค์กรด้วยพลังงานสองแบบครับเหมือนหยินกับหยางเหมือน feminine กับ masculine พุ่งไปที่ผลลัพธ์ดีหรือละมุนละม่อมกันดีนะครับโดยโซนเอเชียโดยวัฒนธรรมอยู่แล้วเราโตมา nature ที่มันละมุนละม่อมและทาง Western ดูจะไปทางสร้างผลลัพธ์นะครับชัดเจนมากกว่านะครับต้องบอกว่าโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับมันก็อยู่ที่ personality type ของแต่ละบุคคลถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรที่มีความใช้ feeling สูงก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่คุณอาจจะ lead องค์กรมาให้มันมีวัฒนธรรมแบบนี้โดยไม่ทันรู้ตัว นะครับดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับการ aware ตัวเองว่าเราคือมนุษย์หนึ่งคนครับที่เราอาจจะถูกเติบโตและเลี้ยงดูมาด้วยการตัดสินใจผ่าน logic เราอาจจะชอบครับที่จะใช้ performance driven องค์กรแบบนักกีฬาแต่ถ้าคุณโตมาด้วยความละมุนละม่อมความไมตรีนะครับจนแก่นภายในของคุณให้ความสนใจเรื่องของ feeling หรือความรู้สึกกันและกันคุณอาจจะนำองค์กรของคุณด้วยความรักความเข้าใจแบบครอบครัวกันครับ บทสรุปทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอะไรถูกและไม่ได้บอกว่าอะไรผิดนะครับ จริงๆทั้งสองอย่างมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน คำถามมาเลยอยู่ตรงนี้ครับ จะดีไหมล่ะครับ ถ้าคุณสามารถดึงจุดแข็งทั้งสองอย่างออกมาได้ หนึ่ง คุณสามารถสร้าง performance ได้เหมือนทีมนักกีฬาครับ และสองครับ คุณสามารถทำให้ทีมนักกีฬานั้นรักกันได้เหมือนครอบครัว และยังเคารพกฎกติการ่วมกันอย่างมืออาชีพ เพราะถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ครับ ทีมคุณจะเกิดทั้ง loyalty ทีม branding ที่ดีนะครับ employee engagement ที่ดี และรวมไปถึงคุณก็จะได้ talent ระดับเทพๆ ที่เขาก็พร้อมจะเข้าใจกฎกติกาว่าวันหนึ่งการจากลาของเราก็ไม่ใช่การตัดญาติ แต่มันคือคุณไม่ได้พร้อมที่จะเล่นในสงครามนี้ คุณไม่พร้อมที่จะเล่นในสนามกีฬาตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า solution ที่ดีที่สุดคือการ balance ให้เจอครับ ว่าธุรกิจคุณต้องใช้ nature แบบไหน ธุรกิจคุณที่ต้องเซิร์ฟตลาดต้องการบุคลากรที่มี value แบบไหน และสุดท้ายครับ ลอง balance ข้อดีของทั้งสองสิ่งดู คุณอาจจะเจอจุดสมดุลเฉพาะของธุรกิจคุณที่ไม่เหมือนคนอื่นๆครับ เพื่อให้องค์กรคุณนั้นได้อยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวครับ ฟังถึงตรงนี้ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดว่าคุณอยากจะสร้างองค์กรแบบไหนเอ่ย อยากสร้างแบบครอบครัว หรืออยากสร้างแบบทีมนักกีฬาครับสำหรับวันนี้โอมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสร้างองค์กรคุณครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ